Do you want to know? Well, I've been thinking about you.
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะนำงานสามตะกอสวยๆหลายชิ้นงานวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นงานทางร้านนะคะ คัดพิเศษมาแล้วไม่มีตำหนิแน่นอนนะคะ แต่ละชิ้นงานสวยมากๆเลยนะคะ เป็นงานสามตะกอขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ชิ้นแรกเรียกว่าลายต้นเทียนนะคะ ชิ้นนี้พื้นสีน้ำเงินเป็นขั้นๆสวยมากๆเลยนะคะเป็นงานสามตะกอค่ะ ชิ้นที่สองก็จะเป็นลายจี้เพชรนะคะ พื้นสีน้ำตาลนะคะ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตร ราคาแจ้งไว้คลิปนี้ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ พิเศษเลยอ่ายังพูดคุยได้ด้วยนะคะ ชอบที่ไหนก็สามารถมาอ่าทักทายมาสอบถามได้นะคะ ชิ้นที่สองเรียกว่าลายจี้เพชรนะคะ เป็นลายโบราณสวยมากๆค่ะ มาดูรายละเอียดในชิ้นต่อไปนะคะ
Matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Mm. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling.
รายละเอียดของชิ้นนี้ก็จะเป็นลายนางสนมนะคะ พื้นสีน้ำตาลนะคะ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตร เป็นงานที่คัดเกรดมาแล้วนะคะ รับรองไม่มีตำหนิแน่นอน งานเข้าทางร้านนะคะ ทุกชิ้นงานนั้นไม่มีตำหนิพร้อมส่งด้วยการอาบน้ำยา อย่างดีผ่านมาตรฐานงานสามตะกอนะคะ ไม่ว่าไซส์หรือว่าการมัดลายสวยคมชัดทุกชิ้นงานนะคะ วันนี้มีหลายชิ้นงานจริงๆ และชิ้นนี้ก็จะเป็นลายนางสนมมีเชิงล่างที่งดงามมากๆค่ะ หาเสื้อผ้าใส่ได้ง่ายนะคะ เพราะว่าบนท้องผ้านั้นมีหลากหลายสีสันนะคะ ราคาก็แจ้งไว้พูดคุยกันได้ด้วยนะคะ มาดูรายละเอียดชิ้นนี้ก็จะเป็นลายนาคี พื้นสีม่วงนะคะ สีสดใสสวยงามมากๆ นานๆก็จะมีสีออกมาอ่าแบบนี้นะคะ ใครชอบพื้นสีแบบนี้ก็ทักมานะคะ พื้นสีน้ำเงินอมม่วงนะคะ สวยจริงๆ บนท้องผ้าก็จะเป็นลายนาคีนะคะ ลายยอดฮิตเหมือนกันนะคะ สำหรับลายนาคี ทักทายมาได้ค่ะ แม่ค้าใจดีนะคะ
My heart, yeah, alright. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my Boy, the one to show me if we're together. It don't matter if it rains, I will love you every day.
รายละเอียดของชิ้นต่อไปนะคะ เป็นสรงเครือสมอลายหน้าเกี้ยวนะคะ พื้นสีน้ำตาลแดงนะคะ สวยเก๋ไก๋มากๆเลยนะคะ สามารถนุ่งได้นะคะชิ้นนี้อ่าเป็นงานที่มาจากจังหวัดสุรินทร์เช่นกันนะคะ เป็นลายหน้าเกี้ยวสีสวยมากๆค่ะ ชิ้นนี้ดูเก๋ไก๋มากเลยนะคะ ไม่เหมือนใครดี ราคาก็แจ้งไว้พูดคุยกันได้นะคะ สวยงามมากๆสำหรับสีสันนะคะมาดูรายละเอียดชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นนี้เป็นสีเหลืองสวยเช่นกันนะคะ เป็นลายสาเกตอ่าเป็นงานที่มีความงดงามสีสันนั้นสดใสมากๆลายสาเกตเป็นเส้นยืนใส่และจะทำให้ดูโปร่งนะคะ ลายสาเกตนั้นก็จะมาทางเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แต่ว่าสุรินทร์กับร้อยเอ็ดอยู่ติดกันสามารถทอได้สวยเหมือนกันนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่ง เป็นเส้นยืนบนท้องผ้าจะมีลวดลายต่างๆที่สวยงามเป็นมงคลด้วยนะคะ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตร เป็นไหมบ้านทางพุ่งด้วย สวยงามมากๆ ราคาแต่ละชิ้นงานนั้นเท่ากันแต่ก็พูดคุยกันได้นะคะ สนใจที่ไหนก็สอบถามมาได้นะคะ รายละเอียดของชิ้นต่อไปชิ้นนี้เรียกว่าลายนางฟ้านะคะ ใครยังไม่มีลายนางฟ้าก็รีบทักมา ใส่ลายนางฟ้าเราก็จะได้เป็นนางฟ้าทันทีนะคะ เป็นชั้นๆสวยนะคะสำหรับชิ้นนี้สีสันนั้นก็หาเสื้ออ่าใส่แมทได้ง่ายด้วยนะคะ ทุกชิ้นงานผ่านมาตรฐานนะคะ คัดเกรดเข้าร้านอย่างดีเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีตำหนิ เพราะว่าทางร้านคัดก่อนที่จะเข้าร้านแน่นอนอยู่แล้ว อาบน้ำยาพร้อมส่งทุกชิ้นงานนะคะ ราคาก็พูดคุยกันได้ ส่วนรายละเอียดต่อไปก็มาชมต่อนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นลายรวงข้าวนะคะ สวยมากๆสำหรับสีสันนะคะ บนท้องผ้าจะเป็นลายรวงข้าวพื้นสีน้ำเงิน ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ เป็นลายที่มีความงดงามจริงๆ สีสันนั้นก็ได้ใจนะคะ ใครยังไม่มีลายรวงข้าวก็ทักมาเพราะว่าจังหวัดสุรินทร์นั้นจะมีร้อยสีพันลายสำหรับงานผ้าไหมนะคะ ใช้ความสามารถล้วนๆ แล้วการทอนั้นก็ใช้เวลานะคะ ไม่ได้ทอภายในอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์บางชิ้นงานนั้นทอนั้นต้องใช้เวลาจริงๆนะคะ สวยมากๆสำหรับลายรวงข้าวนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ
Do you wanna know? Well, I've been thinking about you.
รายละเอียดของชิ้นนี้ก็จะเรียกว่าลายช่อชบานะคะ ผืนสีแดงอมส้มสดใสสวยงามมากๆค่ะ เป็นงานสามตะกอเช่นกันนะคะ มีเชิงบนล่างคู่ สีสันนั้นสดใสมากๆค่ะ ใส่กับเสื้อสีขาว สีเหลืองสีแดงได้หมดเลยนะ คะ
And it feels so
สวยมากๆค่ะ ลายช่อชบา
like luck is raining
ข นาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตร ราคา แจ้งไว้พูดคุยกันได้นะคะ
Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together.
รายละเอียดของชิ้นนี้ก็จะเป็นลายพุ่มข้าวบินนะคะ ท้องผ้าจะเป็นสี อ่า เรียกว่าสีกรมออกครามนะคะ สีสวยนะคะ เป็นลายพุ่มข้าวบินค่ะ มีเชิงบนล่างคู่นะคะ เป็นลายบายสีนะคะ สีเข้มสวยขับผิวนะคะ
Holding
เป็นลายพุ่มข้าวบิน ใครยังมีทักทายมาได้ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมนะคะ